พี่น้อง เมื่อยเพลียขนาดเลย <sighs> เนาะ ก็แม่นนั่นล่ะ เจ้าของงานมันก็ต้องเมื่อยเป็นจั่งซี้ล่ะ เมื่อยเมื่อย ก่อนอื่นก็ต้องขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจแล้วก็สาธุบุญนำ อ่า ผู้ใจบุญเบิดซุผู้ซุคนที่ร่วมกันโมทนาบุญเข้ามาเนาะ <coughs> หลายคนก็ยังถามเข้ามาอยู่ว่า เฮ็ดบุญหยัง เฮ็ดบุญหยังน้อว่าซั้น เฮ็ดบุญอันน่ะ เฮ็ดบุญนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้อง คือตากับยายหั้นล่ะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แล้วก็อีพ่อแหน่ แล้วก็แม่ป้านำ แล้วก็น้องสาว น้องสาวเรา น้องสาวหล้านำเนาะ เออ ขอ ขออนุโมทนาบุญแล้วก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับผู้ที่โมทนาบุญนำเบิดซุผู้ซุคน ถึงเราบ่ได้ออกนามหรือว่าบ่ได้เอ่ยชื่อก็ขอให้พี่ป้าน้าอาซุผู้ซุคนที่โม โมทนามานำน่ะ ขอแค่ยกมือสาธุเอาแล้วก็ ก็ได้บุญเองดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ยกมือสาธุเอง เอ้ย ยกมือสาธุเอาก็ได้บุญดอก เราเมื่อยขนาดเลยแบบ นั่งฟังอั่นพระเทศน์พระสวดน่ะนะ ก็สิหลับงอกงอก เอ้า เมื่อคืนนี่ตื่นมาอั่น นอนน่ะก็สี่ทุ่มกว่าแล้ว ตื่นมาเที่ยงคืน แล้วก็บ่ได้พักเลยก็ลุยมาเรื่อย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  จนปานนี้ก็ยังรับแขกอยู่ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง แต่ก็คนก็บางลงแหน่แล้วล่ะ ตะเว็นสิตกดินแล้วพี่น้อง แขกก็เริ่มบางลงแหน่แล้วล่ะ พี่น้องเอ้ย สาวจ้อยน่ะสู้ตั้งแต่ห้าทุ่ม อืม จอยภาพ จอย มาใกล้ๆ
สบายค่ะ
มาแต่ยังสู้ข้าอยู่
เบิ่งกว่ามาลอยถ่ายกัน
มาลอยถ่ายตอนกินนะลูกโอ้ ตอนเห็นแม่คือบ่ถ่าย
กูบ่ได้ลอยถ่ายสู้ กูโยนกล้องมาแถวนี้ซื่อๆ
จนแบบสมัครเลย
อืม โอ๊ย กระเพาะก็ขึ้นเพราะกระเพาะ ดูจากเหตุการณ์ สถานการณ์ เป็นไงบ้าง จะสิเป็นไข้บ่จักอีหนาวมึง อุ้ยคือคิงอุ้มแท้ บ่ เมื่อยบ่ คือบ่เข้าไปนอน เข้าไปนอนโลด <coughs> มีหยังแหน่ มีดาดบ่ กับลาบบ่ โอ้ยแมงวาน โอ้ยแม่ตา
เอ้ยสบายดีพี่น้อง
สู้ตั้งแต่เช้าๆ
ว่าทำก่อนพี่น้องมาแต่เช้าเช้าคำยังบ่ได้เมื่อพี่น้องกำลังอันสีดาดอีกพี่น้อง
อืม
ดาดอัน
ยังมันเบิดละบ่
สุดก่อนพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องแม่ตาขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ตาหน่อยเด้อพี่น้อง ขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง
ซ่องแม่ตา
เลย
พี่น้องเอ้ย ซ่องเอ้า อีเอี้ยงอีพีดิบ อีเอี้ยงน้อย หยุดหยุด ห้อย มึงนี่ บ่าว อืม ไปใส่น่ะ
เอาจานไปไข่
หนูจะไปไหน แขกก็มาบ่เยอะดอก ใกล้สิเบิดแล้วแหละ รถไผซะจอดทางหน้าน่ะ บ่ซุย
หืม
รถไผซะจอดทางหน้า อืมกะแลมเรา ยังหลายจอกเติบได้ อืม เจ็บคอ เจ็บคอกินเสย ให้มันรู้จักทำงานซะบ้างมึงนี่
มาเรียกแหลกกันเจ้ล่ะ
โอ้ยบ่ได้เด้
เรื่องนี้สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
โอ้ <laughs> มึงอ้วน <laughs> มันเก่งได
เราเมื่อตักน้ำน้ำตามเพื่อนเบิดเราอะ
เออไปยังบ่บอก
ไผคือจังหวะมันอยู่นะหัน
นี่นะนี่แวดแวดไปแล้วน่ะน่ะ
ฮะ เอ้า
จอยจอย อย่าพาอย่าพา
มาพี่ก่อน
กลับมาก่อน
ตอนน่ะเพิ่นได้ตอนน่ะเพิ่นจะได้ยังได้ได้
เมื่อเซยมันบ่ได้มานะฮะ ร้านข้องก็ อืม กองบุญหากองพี่น้องเอ้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า มื้อแลงนี่ก็ ไผแล้วสินอนเผาเนาะ ป้าและนอนเผา <laughs> ป้านอนทางใดเมื่อคืนนี่นะ เออเมื่อคืนนี่บ่ได้นอน อ๋อมื้อแลงก็เพิ่นและนอนเผา เท่านั้นวงยังวะไฮโลบ่เนาะ วงไพ่พี่น้องเอ้ยฮีดกันยังนะ มื้อแลงนี่ก็นี่แหละนี่หม้องนี้นี่ ตรงนี้นี่
ใช่ผมเป็นช่างมันเป็นยังไง ท่านมันเป็นยังไง
มันเมื่อยยังก่ออีจอย เอ้า ดอกมะม่วงหนนะอริรอเนาะ โพด บ้านนาคลองไผ่ คลองไผ่อันนี้ อ๋อ เออคักอะไรเนาะ <laughs> พี่น้องเอ๋ย อ่าแต่จน
อยาก พาไปห้องน้ำ
สภาพเป็นหยัง
ขี้ไม่ล้าง
เอ้า กูเห็นมันนั่งขี้อยู่ไร่นาหั้น
ไปไว้
อันก็เบาบางลงแหน่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเช้าก็ใส่บาตร ตักบาตร แล้วก็จบพิธี แต่ว่างานยังบ่ทันจบนะ ก็เก็บข้าวเก็บของ เอาขนของไปส่งแล้ว จักโต๊ะบ่จักเตียงบ่จักอิหยัง อืม หลายหลายอย่าง โอ๊ย ทำไม หึ อ้าว เฮ็ดฮอดเวียงจันทน์พู้น เออ โพดโพ มึงเนี่ย มึงนี่ หึ พี่น้องหน้าตานาง <laughs> สภาพดูไม่ได้เลย ใครบอกว่าบ่าวหมีน่ารัก เปลี่ยนความคิดได้แล้ว ดูหน้ามันสิ <laughs> พัง
งานมีแต่งานเยอะ งานทุกวัน แต่ความจริงอ่ะเมื่อมื้ออื่นก็เป็นงานของหลาน
ตื่นเช้ามา
งานแต่งของหลานแต่บ่ได้ไป
<coughs>
เหนื่อย มีเวลา
ก็ไปสิ
แต่วันนี้ก็เป็นวันเตรียมงานเขาเขาให้ไปเตรียมงานแต่ก็บ่ได้ไป
เขาบอกให้ไปกับไผนะ บอก เขาบอกให้มึงไปกับใคร ไปกับคู่ เขาบอก อืม เอาอีกแล้ว สนามหลวงก็มา บ่ไหวก็ต้องไหวโว้ย เราบ่ได้จัดอยู่คุมื้อ ทำบุญแนวใดก็อดเอาแหละ ดูพุงมึงสิ อื้อ มึงน่าจะลดได้นะ ทำงานหนักขนาดนี้ อืม หน้าเราก็บ่ต่างหยัง หน้าเราน่ะมันพังอยู่แล้วหน้าเราน่ะ พี่น้องเอ้ย เพลียขนาดเลย นางยังได้หลับเด้อเมื่อกี้นี่ หลับไปประมาณสิบกว่านาทีพู้นล่ะ เราน่ะคันแม่นได้หลับอยู่ประมาณสิบนาทีสิมีแรงอยู่ นอนกลางวัน
คันรับก็คนหลายวงแซวๆมันก็ได้ยินในหูอยู่รับสนิท
แขกเริ่มสิเบิดแล้วล่ะ
บ่เห็นมีแขก
เริ่มสิเบิดแล้วแหละ
คือยัง
อือ แขกอีแม่น่ะเขาเจ้ามายามกลางวันได๋ ยามกลางคืนบ่ได้ค่อยมีได๋ เออ ยามมื้อแลงบ่มีบ่ค่อยมี เพราะมันเบิดไปแล้ว
เฮาน่ะมามืออื่น เฮาน่ะคันบ่งานบ่แล้วนะเฮาบ่ยอม
อือ
<laughs> มืออื่นอีกก็อื่นนี่มืออื่นนี่มาอีก
คนเก่งแม่ต้านะเก่ง
งาน
ฮอดบ่ได้ตำบักหุ่งบ่ บักพริกจั่งเหลือนี่
ตั้มกับบ่เบิดอ้ายเอ้ย
เนาะ
มันหลายเฮาบ่ใส่ลายจักสิกินหยังก็กินยามี เขาอิ่มมาจักกระปุ้นมาจักหมักโม่
อืม
จักสิกินหยังกินอย่างมาจักกินอันกระแลมมาอันนี้เอ้า
แม่น
โอ้ย
อัน
หลายแนวกิน
แล้วก็พอเมื่อแล้ว
พี่น้องเอ้ยแม่ต้านะบ่แม่ต้านะบ่แล้วงานเลย
เอาแน่อยู่
บ่บ่ได้เมื่อง่ายดอกพี่น้องมื้ออื่นน่าจะมาต่ออีกอยู่
เยี่ยมมากแม่ต้า
ถ้าสิมาแบบว่าบ่เปิดเผยเลย
สู้
สบายดี
สบายดี
กูก็ได้ว่าภายแนมไปปู่กูบ่อยู่ในวงนะ <laughs>
โอ้ยนั่งจนแนมไปจนบ่
อืม
พระเจ้าให้รับเมื่อหลายเถื่อแล้วก็เล่าหักบ่เมื่อ
ล้างจาน แซนดี้
น้องแทนเขาก็อาบน้ำแล้ว
แซนดี้
โอ้ยเขามาเดินเขาอายได้น่ะ
น้องแซน
หัวแน่
แซนดี้โอ้ยขี้ เอ้าผ่านมาหมดเขายังบัดนี้ บังลูกนี่นี่นี่ อีแซนดี้ มา มาหน่อยนี่ ไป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 ให้ทอดผู้จับเอาขี่นะเออ แม่เป็นอะไรแม่
เขาจอและอันสมองมัน
<coughs> แม่เป็นอะไร งานเราก็ผ่านไปได้ด้วยดี
เออ แนวกินกับบ่อึดความสิกินจนบ่อยาก
แล้วก็สิมีคนไปว่าว่าบ่ได้กินอีกบ่เนาะ
เออจนเสียไปก็บ่ได้บ่ไหว
เอาอืม
คันปันนี่
เอาเสี่ยวเข้ามา
ไอ้ยังคันปันนี่แล้วยังมีได้ยินมาว่าบ่ได้กินเด้เนาะ
ไป ไปเมื่อกัน มาทิ้งมาทิ้ง
กูสิไปซื้อให้ใหม่ <laughs>
และมือเอิญนี่บอกให้เอาซาเล้งมาได้บอกใครมา
อันน่ะแม่เสี่ยวเฮาบ้านน้องเคียนน่ะ
ใส่เอาเมื่อบ่บ่ได้มาคุงมาเคยมาตัวมาช้าง
อ๋อแต่ว่าสั่น เขาเอาปานนี้ติว่าซั่นนะ
เออเอาซาเล้งมานำ
นะสิอยู่ล่อห้าสิสูบลมล่อตีนหัวแรงให้เปลี่ยนใส่
เออเออ
ให้สิมาอยู่เอา
อืม มาเมียนเครื่องเมียนของ
มังหุงก็เหลือสองธงมังหุง
อ้ามาแรง
บ่ได้ตำดอกเนี่ยสองธงบ่ได้ตำเบิ่งข้างเรา
คือ ฮะ เออเออเออ
บ่ได้มาใส่บาตรดอกเนาะ
มันยาก
อ๋อๆขอบใจหลายๆบ่เป็นหยังดอก
ยามมื้อเช้ามันเออ คนมันก็ห่วยแหละเฮา เออ ไปเอาแนวอยู่แนวกินแล้วก็เมื่อ โอ้ยดาดสิหั่นน่ะ
เอาด่านสิให้มือ
ดาดสิละสิแม่บักหลังน่ะบ่มีอยากได้หยังดอก
อืม
บ่ค่อยเอาได้ไปใส่กัน
แม่บักลัง
หลานชายอีแม่
ลังสิเมื่อแล้วก็ยังมา
อัน อ้ายของผู้อ้ายที่เราที่ไปเฮ็ดห้องน้ำให้กับ เข้าไฟให้หั้นล่ะ น้อง น้องของแม่บักดาว คนนี้นะน้องของแม่บักดาวคือกัน ขอบใจลุงป้าน้าอาซุผู้ซุคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ ขอบใจนะที่ติดตาม จุบุจุบุ